สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนเลยนะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะมาเจอกับคุณครูบัวอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพ ไปดูกันนะคะว่าสัปดาห์นี้เราจะเรียนวิชา เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน มาดูค่ะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เป็นเรื่องไม้ดอกไม้ประดับ มาดูกันนะคะ นักเรียนมีวิธีแยกประเภทของไม้ดอกและไม้ประดับอย่างไร มาดูไม้ดอกกันก่อนเลยนะคะ เขาบอกว่าพืชที่มีดอกสวยงาม ใช้ประโยชน์จากส่วนของดอกในการประดับตกแต่งและจำหน่ายได้ มาดูส่วนของไม้ประดับ เขาบอกว่าพืชที่มีใบเป็นส่วนใหญ่ ใช้ประโยชน์จากส่วนของใบ ลำต้น หรือพุ่ม หรือทรงพุ่มนั่นเองนะคะ มาประดับตกแต่งและจำหน่ายได้เช่นกัน มาดูตัวอย่างไม้ดอกกันนะคะ ไม้ดอกที่บอกไปแล้วนะคะ ลักษณะก็คือเด่นๆก็คือเราจะใช้ประโยชน์ของดอกของเขานั่นเองนะคะ มาดูกันดอกแรกเลยนั่นก็คือดอกอะไรคะ มีสีแดงๆ มีหนามเล็กน้อย นั่นก็คือดอกกุหลาบ นะคะ แทนความหมายได้หลายอย่างเลยนะคะ มาดูดอกต่อไปคือ ดอกกล้วยไม้ มีลักษณะที่เด่นๆเลยของเขาก็คือมีสีม่วง สีขาวนะคะ ส่วนดอกต่อไปมีดอกสีเหลืองเหลืองเลย นั่นก็คือดอกดาวเรืองนะคะ มาดูต่อไปดอกสีเหลืองเหมือนกันเลย แต่ลักษณะของเขาจะไม่เหมือนกับดอกดาวเรืองแล้วนะ เพราะว่าดอกของเขาจะมีลักษณะที่ใหญ่กว่าและใบก็ไม่เหมือนกัน นั่นก็คือดอกเบญจมาศนะคะ มาดูต่อไป มีดอกมีสีขาว กลิ่นหอม เราจะใช้แทนสัญลักษณ์ของ วันอะไรคะ วันแม่ นั่นก็คือดอกมะลินะคะ มาดูดอกต่อไป เด็กๆคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาของดอกดอกนี้แน่นอน นั่นก็คือดอกบัวนะคะ มาดูไม้ประดับกันนะคะ ไม้ประดับ ซึ่งมีลักษณะเด่นของเขาก็คือ จะใช้ประโยชน์ของใบลำต้น หรือทรงพุ่มนั่นเองนะ มาดูกันค่ะ นี่ลักษณะของใบยาวๆ เรียวยาว มีขอบสีเหลืองๆ นั่นก็คือต้นลิ้นมังกร ต่อไปเป็นใบลักษณะที่ใหญ่นะคะ มีสีขาวๆอยู่ตรงกลาง นั่นก็คือต้นสาวน้อยปะแป้ง ต่อไปกันเลย มีลักษณะสีเขียวๆ เรียวๆ ลักษณะของใบจะมีลักษณะคล้ายๆรูปหัวใจด้วย นั่นก็คือต้นพลูด่าง นี่เป็นทรงพุ่มสีเขียวๆ ลักษณะใบจะเรียวๆเล็กๆนะคะ นั่นก็คือต้นเฟิร์น ใบใหญ่เลยนะคะ ช่วงนี้กำลังฮิตกันแน่นอน สามารถฟอกอากาศได้เช่นกัน นั่นก็คือต้นโกศล และต้นสุดท้ายคือ ต้นแก้วกาญจนา เห็นไหมคะเด็กๆ ลักษณะของไม้ดอกและไม้ประดับนะคะ เด็กๆสามารถแยกได้หรือยัง ไม้ดอกจะเน้นไปที่ของที่มีดอกเป็นส่วนใหญ่ ส่วนไม้ประดับก็จะเน้นที่ลำต้นมีเน้นที่ใบลำต้นหรือทรงพุ่มนะคะ มาดูค่ะ ประโยชน์ของไม้ดอกและไม้ประดับกันนะคะ นี่หนึ่งเลย สามารถประดับตกแต่งภายในบ้านได้ เหมือนอย่างที่คุณครูบอกแล้วว่าไม้ประดับใบของเขาเนี่ยสามารถใช้ในการฟอกอากาศได้ทำให้อากาศเราบริสุทธิ์ขึ้นนะคะ มาดูเมื่อเราปลูกรอบๆบ้านหรือทำเป็นแปลงดอกไม้เราก็จะสร้างความสดชื่นให้นะคะ นี่ไม้ดอก ดอกของเขาสามารถทำให้มีประโยชน์ได้นั่นก็คือมอบเป็นของขวัญให้บุคคลที่เรารักหรือชื่นชมได้นะคะ มาดูกันอีกอันนึงเขาบอกว่าใช้ปรุงอาหาร ไม้ดอกบางชนิดสามารถนำมาปรุงเป็นอาหารได้เหมือนอย่างเช่นดอกอัญชัน สามารถคั้นสีของเขาออกมาใช้ผสมอาหารทำให้เกิดเป็นสีต่างๆมีสีอะไรบ้างคะสีน้ำเงินเมื่อเราบีบมะนาวเข้าไปก็จะกลายเป็นสีม่วงนะคะ ส่วนไม้ประดับสีเขียวที่เราสามารถเห็นในพวกอาหารหรือขนมนั่นก็คือใบเตยนั่นเอง สามารถมาคั้นก็จะได้เป็นสีเขียวนะคะ เอามาดูประโยชน์ของเขาอีกอย่างหนึ่งคือ ยารักษาโรค ไม้ดอกหรือไม้ประดับบางชนิดสามารถ นำมาเป็น มาคั้นมาต้มแล้วทำเป็นยารักษาโรคได้เหมือนกันนะคะ เหมือนอย่างที่เขาบอกว่าเป็นยาสมุนไพรนั่นเองนะคะ สามารถใช้ สามารถเป็นอาชีพได้เช่นเช่นกัน เห็นไหมคะ สามารถเป็นเปิดร้านได้เลยก็คือจำหน่ายได้เลยนะคะ มาละค่ะ คุณครูบัวก็จะฝากไว้ให้นะคะ ให้นักเรียนนะคะสำรวจบริเวณรอบๆบ้านของตัวเองนะ ว่ามีไม้ดอกหรือไม้ประดับอะไรบ้าง โดยถ่ายเป็นคลิป แนะนำมาว่าที่บ้านของนักเรียนนะคะ มีไม้ดอกหรือไม้ประดับอะไรบ้าง มาให้คุณครูได้รู้จักด้วยนะคะ ก่อนที่จะถ่าย เมื่อเด็กๆเริ่มถ่ายเด็กๆต้องแนะนำตัวเองก่อนนะคะว่าเด็กๆมีชื่อว่าอะไร อยู่ชั้นอะไรนะคะ และไป แนะนำไม้ดอกไม้ประดับรอบๆบ้านของตัวเองกันเลยนะคะ ค่ะ สัปดาห์นี้ก็จบแล้ว แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ